หลังปีใหม่นี้เตรียมลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพียงคุณมีอายุ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ได้ ใครรอกันอยู่บ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 27 ตุลาคมปี 2567 ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะบุ๋มมาอัปเดตแจ้งเตือนความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนไปรับชมนะใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะพี่ป้านาคนไหนนะคะที่กำลังรอการลงทะเบียนในรอบใหม่นะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งในปี 2568 นะคะคลังก็จะมีการทบทวนใหม่นั่นเองนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสิทธิ์เก่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะต้องลงทะเบียนใหม่กันทั้งหมดนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตล่าสุดก็คือจะมาเร็วขึ้นหลังปีใหม่นะ ซึ่งเงื่อนไขก็ง่ายๆเลยนะคะ คืออายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งคนเก่าเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนด้วย ซึ่งในการลงทะเบียนนะก็จะมีทั้งแบบออนไลน์ แล้วก็เดินทางไปลงทะเบียนที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ส่วนของเว็บไซต์ที่จะมีการให้ประชาชนนั้นเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เขาจะปรับปรุงใหม่นะคะ เพื่อลงทะเบียนบัตรคนจน ในช่วงของเดือนมกราคม 68 เนี่ยจะมีการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็มีนาคม 68 จะมีการประกาศผลยืนยันตัวตน ทิ้งท้ายนะคะ คือเมษายน 68 เริ่มทยอยใช้สิทธิ์รอบใหม่นั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลังมีการประกาศชัดเจนกว่านี้จะมาแจ้ง พี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่มีความคิดเห็นยังไง ใครรอกันอยู่บ้างคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลอื่นๆมาอัปเดตให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ